เหรียญหมุนเวียนปีแรกในรัชกาลที่9นั้นปัจจุบันราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญปีแรกในรัชกาลที่9ครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเหรียญปีแรกในรัชกาลที่9นะครับนะหลังจากที่มีการนะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบเหรียญหมุนเวียนนะครับซึ่งด้านก้อยนั้นนะครับจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับซึ่งเริ่มทำมานะครับนะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ30 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเหรียญหมุนเวียนปีแรกนะครับที่เริ่มทำออกมานั้นนะครับจะมีนะเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์นะครับ1 บาท 5 บาท 10 บาทประมาณนี้นะครับซึ่งนะเหรียญต่างๆเหล่านี้นะเราไม่ไปรวมนะกับเหรียญที่เป็นรูปแบบเหรียญใหญ่นะครับเราจะกล่าวถึงนะช่วงที่เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เริ่มจากเหรียญแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นเหรียญที่มีมูลค่าน้อยที่สุดนะครับนั่นคือเหรียญ25 สตางค์นะครับที่ด้านก้อยเป็นรูปของวัดมหาธาตุวรวิหารเนื้อทองเหลืองครับเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองเหลืองครับมีใช้หมุนเวียนจนถึงปี 2551 นะครับก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนเป็นเนื้อทองแดงปีแรกที่ใช้หมุนเวียนนะครับคือปี 2530 นั่นเองครับมีจำนวนการผลิตในปีนั้นนะครับอยู่ราวๆประมาณ 5,108,000 เหรียญครับราคาประเมินตามหนังสือปัจจุบันนะครับราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ200 บาทครับแต่เล่นกันจริงๆนะจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 50 ถึง 100 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะเหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญชนิดราคา50 สตางค์ครับด้านก้อยนะครับจะเป็นรูปแบบของวัดพระธาตุดอยสุเทพครับซึ่งรูปแบบเนื้อทองเหลืองมีการใช้หมุนเวียนนะครับจนถึงปี 2551 ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับในปีแรกที่ใช้หมุนเวียนนั้นนะครับคือปีพ.ศ. 2530 จำนวนการผลิตในปีนี้ถือว่าน้อยมากๆครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับตามข้อมูลของนักสะสมที่มีกันสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาประเมินสภาพที่ผ่านการใช้นะครับปัจจุบันไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทแล้วถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้บอกเลยนะครับปัจจุบันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 15,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับซึ่ง 1 บาทเล็กด้านก้อยนั้นเป็นรูปแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือว่านะครับเราเรียกกันว่าวัดพระแก้วนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทนี้นะจะมีหมุนเวียนนะก่อนชนิดราคาอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2529 นะครับจำนวนการผลิตนั้นนะครับมีการผลิตเพียงแค่ 4,200,000 เหรียญครับซึ่งเหรียญ1บาทนะครับปีนี้นะครับจะมีด้วยกัน2บล็อกก็คือมีบล็อกช่อฟ้าสั้นและบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับวิธีสังเกตนะครับ2บล็อกนั้นนะครับผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ลองค้นหาดูกันได้นะครับบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับสภาพที่ผ่านการใช้นะครับเล่นกันอยู่ราวๆประมาณนะครับ100ถึง400 บาทนะครับแล้วถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณนะครับ500นะครับถึง 1,000 บาทสำหรับบล็อกช่อฟ้ายาวนั้นนะครับถ้าสภาพที่ผ่านการใช้ครับราคาเล่นกันอยู่ราวๆไม่ต่ำกว่า400 บาทครับถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับจะอยู่ที่ราวๆไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทอาจจะไปได้ไกลถึง 2,000 บาทกันเลยทีเดียวครับต่อมามาพูดถึงเหรียญ5บาทนะครับสำหรับเหรียญ5บาทนั้นนะครับด้านก้อยจะเป็นรูปแบบของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารนะครับเริ่มใช้หมุนเวียนเมื่อปีพ.ศ. 2531 ครับจำนวนการผลิตนั้นนะครับมีจำนวนการผลิตค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตสูงถึง 44,503,000 เหรียญครับสำหรับราคาสภาพไม่ผ่านการใช้ที่เล่นกันปัจจุบันนะครับยังไม่เกินเหรียญละ150 บาทครับสำหรับนะเหรียญที่ผ่านการใช้มาบอกเลยว่าผมยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายกันเลยนะฮะ มาถึงเหรียญสุดท้ายนะครับคือเหรียญ10 บาทนะครับซึ่งด้านก้อยเป็นวัดอรุณนะครับเริ่มใช้หมุนเวียนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 ครับสำหรับเหรียญ10 ปีนี้นะบอกเลยว่าเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหมือนกันครับมีราคาเล่นกันครับปัจจุบันเหรียญ10 ปีนี้นะครับราคาเล่นกันนะฮะถ้าสภาพที่ผ่านการใช้นะครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ200 บาทครับถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับก็เล่นกันเป็นพันเลยนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับมีการผลิตเพียงแค่ 60,200 เหรียญเท่านั้นนะครับและนี่นะคือเรื่องราวของนะเหรียญปีแรกนะในชนิดราคาต่างๆนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครมีเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับ LINE ของเรานะครับก็แอดปาหนัน888ไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามได้นะครับทาง 054067303 ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ